เพื่อนเคยถามตัวเองไหม <laughs> ว่า business process แปลว่าอะไร <laughs> มันนิยามว่าไง คืออย่างนี้ผมถามไม่ใช่อะไรนะผมว่าอ๋อเหรอ เออเว้ยการที่มันกำหนดนิยามให้กับคำหลายๆคำที่เราเคยคิดว่าเรารู้จักเราใช้มันทุกวันเนี่ยพอจะมานั่งดูจริงๆผมว่าถ้านิยามคำเหล่านี้ดีๆนะ มันจะทำให้เรารู้จุดมุ่งหมายจุดเป้าหมายของการทำเรื่องนั้นๆเลยนะอย่างเช่นคำว่า business process เนี่ย business process เขาให้แปลว่าอะไร นะครับ business process เขาแปลว่าเขานิยามว่าดีกว่าเนาะ end to end งานที่จากต้นจาก end to end อะนะจาก ต้นน้ำไปยังปลายน้ำก็ได้นะ กิจกรรมตั้งแต่ต้นน้ำไปยังปลายน้ำ ที่ส่งมอบสินค้าหรือส่งมอบผลลัพธ์ งั้น business process แปลว่าจากต้นจาก end to end จะต้อง end to end ไม่ใช่จุกตรงกลางมันต้อง end to end เลยนะจากต้นทางไปยังปลายทางนะครับ แล้วไอ้งานที่ทำอะไรมันส่งมอบสินค้าหรือผลลัพธ์นะฮะ ซึ่งเขาก็อธิบายต่อนะไอ้ end to end work อันเนี้ยก็คือไอ้กิจกรรมที่ตั้งแต่ ต้นทางไปยังปลายทางเนี่ยนะครับ มัน สามารถ ที่จะตัดผ่านหลายๆองค์กรหลายๆฝ่ายแล้วกันหลายๆฝ่ายในบริษัทนะ หรือบางครั้งวิ่งผ่านหลายๆ organization องค์กรด้วย คำนี้ฟังแล้วคุ้นๆไหมเพื่อนๆ ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำผ่านวิ่งผ่าน กระบวนการหลายๆฟังก์ชันในบริษัท หรือบางที ระหว่างบริษัท มันคือรูปนี้ปะ <laughs> มันคือรูปนี้ไหม นะ มันคือรูปนี้ไหม Supply Chain เนาะถูกปะ มันคือ Supply Chain ไหม นี่ แต่ว่าเรื่องเดียวกันนะฉะนั้นเนี่ยถ้าใช้คำนิยามคำนี้ business process ก็คือ supply chain ก็คือ business process ประเภทหนึ่ง เห็นไหม เห็นไหม ใช่ไหมนะครับ ดังนั้นเนี่ย ซึ่งมันก็จริงอ่ะมันก็ใช่อ่ะมันก็ใช่อยู่แล้วว่า supply chain flow เนี่ย มันเป็น business process นะครับอย่างที่เมื่อกี้เกริ่นไว้แต่ตอนแรกว่า ในทุกๆบริษัทก็จะมี business process supply chain management นะครับ คราวนี้ อ่ะ รูปนี้ผมโชว์ supply chain เอาง่ายๆ สั้นๆ เลยนะ นิยาม supply chain ที่เราท่องที่ผมแล้วกันท่องเอาเพื่อเอา certificate ของ CPIM เนาะ <laughs> พูดอย่างนี้ก็ไม่ได้นะจำเขาผิดนะ กระบวนการตั้งแต่การจัดการตั้งแต่ต้นน้ำไปยังปลายน้ำนะครับ ซึ่งเป็นการ เคลื่อนย้ายไม่ใช่ เคลื่อนย้ายเนี่ย trans movement นะ movement ของอะไรครับ movement ของfixed material เนอะนะครับก็สินค้าละกันสินค้าและบริการนะครับ เคลื่อนย้ายข้อมูลนะครับ เคลื่อนย้าย financial อ่ะนี่คือ supply chain management supply chain เนาะส่วน supply chain management ก็คือ management ไอ้ตัวนี้แหละนะใครอยากรู้เรื่องนี้คงไม่พูดซ้ำแล้ว ถูกไหมจากนั้น supply chain management คือเรื่องนี้นะครับ คราวนี้ แล้วไอ้คำว่า supply chain management หรือกิจกรรมหลักในธุรกิจ process มีอะไรบ้าง อันนี้มันจริงมันมีเยอะแต่สิ่งที่ผมชอบ เวลาผมมองผมจะมอง process อะไรบ้างนะครับ โอเค ผมจะมอง 2 เรื่องครับ ผมชอบมอง 2 ตัวนี้ เวลาวิเคราะห์เนี่ยผมจะชอบมองตัวนี้ผมเอาขึ้นเต็มจอดูเนาะนะครับ เราเรียกว่า order to cash O2C เนาะนะครับศัพท์เนี่ยถ้าเกิดสมมติใครใช้ SAP อยู่ SAP อยู่ก็จะเข้าใจเป็นศัพท์ของเขานะศัพท์ทางด้าน ERP เนาะแต่ดีนะคำนี้ทำให้เราเห็นกระบวนการที่มันตั้งแต่รับออเดอร์ยันส่งจนเก็บตังค์อ่ะก็ธุรกิจทุกธุรกิจก็ตั้งแต่รับออเดอร์จนเก็บตังค์ไหมหรือบางทีเขาเรียก Q2C ก็ได้ quote to cash ตั้งแต่ quotation เลยหรือตั้งแต่นู่นนะ lead ตั้งแต่ lead to cash เลยก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่เขาจะตัดคำนั้นออกนะ ก็เป็น order to cash ก่อนนะครับ แล้วก็ซึ่ง order to cash แน่นอน supply chain ของเราไปเกี่ยวเต็มๆเลยสมมติตัวผมนี่แหละสมัยผมที่ผมทำงานเนี่ย ผมดูแล customer service ก็ order entry ดูแลลูกค้า ผมดู planning ผมดูจัดซื้อ ผมดูwarehouse ขนส่งนะครับ ดังนั้นเนี่ย order to cash เนี่ยมันอยู่ในมือผมทั้งกระบวนการ ยกเว้นฝ่ายขาย ยกเว้นฝ่าย finance ที่เหลือคือเราไปชอบซึ่งผมชอบมากนะครับ ใน order O2C ที่มาผ่านผมเนี่ยทำให้ผมเนี่ยสามารถออกแบบกระบวนการที่ภาษาหนึ่งเราเรียกว่า hand off ก็คือไม่ต้องผ่านหลายแผนกจนเกินไป hand off คือการส่งมอบงานจากอีกคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งก็คือส่งต่อส่งต่อนะเหมือนส่งไม้ผลัดอย่างเงี้ยในแนวคิดของการทำบริหารธุรกิจบริหาร process เนี่ยเขาต้องการลดไอการส่งต่อเนี่ยคือมีหลายแผนกมากเกินไปเนี่ยมัน delay ครับมันหลายแผนกเกินเนี่ยบางทีมัน delay เกินไปนะนึกภาพออกไหมถ้าเกิดงานสมมุติถ้าสมัยก่อนแล้วกันสมัยก่อนขอใช้คำว่าสมัยก่อนเราเรียกว่าแบบระบบราชการคุณเกิดทันไหมสมัยเด็กๆเนี่ยนะครับ ผมยังจำได้ว่าผมไปทำบัตรประชาชนนี่ผมต้องเดินอยู่หลายโต๊ะนะโต๊ะหนึ่งโต๊ะสองโต๊ะ สี่โต๊ะห้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับนึกออกไหมบัตรประชาชนหนึ่งใบนะถ้าเกิดน้องๆรุ่นใหม่ไม่เขาเดี๋ยวนี้ไม่รู้จักเดินเข้าไปอย่างเก่งก็เดี๋ยวนี้เท่าไหร่โต๊ะสองโต๊ะใช่ไหมโต๊ะแรกลงกรอกข้อมูลอะไรก็แล้วแต่โต๊ะสองถ่ายรูปปั๊บได้บัตรเลยอันนั้นก็ปรับปรุงแล้วครับลดงาน hand off แต่สมัยก่อนเนี่ยโต๊ะหนึ่งโต๊ะสองเอากรอกเอกสารไปยื่นเอกสารแล้วคิดดูวันหนึ่งอะทั้งวันนะเนี่ยเราเรียกว่าดังนั้นเนี่ยพอ O2C มาอยู่กับผมเนี่ยผมก็ทำให้มันเกิดลดขั้นตอนได้มาก เพราะว่าแน่นอนมันอยู่ในมือเราเราก็จัดการได้ แต่เราทำไปเพื่อตอบโจทย์ธุรกิจเนาะลูกค้า แน่นอน procurement to pay ก็จะเป็น process ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือตั้งแต่ซื้อยันจ่าย แน่นอนถ้า procure ก็ฝ่ายนะจัดหาจัดซื้อจัดหาเนาะนะครับจนถึง pay party หลักจริงๆมีเยอะ แต่ถ้าส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงก็จะซื้อกับ finance จ่ายตังค์เนาะใช่ไหมครับ แน่นอนจะปริมาณที่ซื้อปริมาณและเวลาที่จะต้องซื้อของก็จะมีฝ่ายวางแผนไปเกี่ยวข้อง ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นกระบวนการ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ supply chain เราเต็มๆ 2 ตัว ซึ่งอันเนี้ยผมชอบเป็นพิเศษเวลาผมจะวิเคราะห์อะไร ผมจะดู 2 ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดสมมติใครยังไม่ได้ทำ mapping flow 2 อะไรเลย ก็ลองไปทำ mapping flow ตัวนี้ดูนะครับ ส่วนเครื่องมือเนี่ยในการทำ mapping flow เดี๋ยวเราจะคุยต่อไป ไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยมันมีอีกเยอะนะผมก็เลยไม่พูดเนาะrecord to report อันนี้เป็นศัพท์ SAP เขาเลยนะ concept to launch อ่ะ concept to launch ก็เป็น new product ตั้งแต่เป็น concept จน launch ออกสินค้าเนี่ยกระบวนการเราเป็นยังไงนะครับ issue to complete อ่ะไอ้นี่ก็คือพวกตัดวัตถุดิบอย่างเงี้ยคุณ issue วัตถุดิบคุณจะ posting เทอมทางบัญชียังไงมันจนจบอะนะครับ อันนี้ HR และ hire to retire ก็คือจ้างงานจนกระทั่งเกษียณนะกระบวนการเป็นยังไงนะครับ lead to cash อันนี้เมื่อกี้ผมพูดไง order to cash จนเปลี่ยนเป็น lead to cash ก็คือไม่ใช่แค่ order แล้วถอยไปจนกระทั่งลูกค้าคุณยังแบบยังไม่เป็นอ่ะคุณกำลังหา lead อยู่เลยอ่ะแต่ก็กระบวนการตั้งแต่ lead จนคุณทำเขาไปเป็นลูกค้าเปิด order จนกระทั่งคุณเก็บตังค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเช่น order to cash ก็อันนี้ไม่ได้ต้องใจให้ดูรูปนะครับคือให้ดูว่ามันก็เป็น flow ตั้งแต่ลูกค้าสั่งออเดอร์ผ่านกระบวนการต่างๆนะครับ อันนี้เอามาจาก SAP เนาะนะครับ คุณไป search ดูได้นะครับ หรือ P2P flow chart ก็ตั้งแต่ อะไรนะ อ่านไม่ออกเหมือนกัน ก็คือตั้งแต่รับออเดอร์ การสั่งซื้อใช่ไหมตั้งแต่มีความต้องการเลย เพราะ procure คุณต้องหา supplier ด้วย ถูกไหม หา supplier ก็สมมติต้องซื้อของชิ้นหนึ่งคำถามข้อแรกคือเรามี vendor ยัง <laughs> มีกับไม่มีก็ซ้ายขวา ถ้าไม่มีก็ไปหา ถ้ามีก็ซื้อแล้วก็จ่ายตังค์คร่าวๆเนาะอันนี้เนี่ย ไอ้รูปพวกนี้คุณไปหาตามเน็ตได้นะ แต่ผมแค่บอกว่าไอ้ flow สอง flow เนี่ยผมชอบ แล้วก็เวลาผมวิเคราะห์ supply chain ผมทำ consult ผมจะ ถามเขาเวลาผมถามเขาคือถาม flow เหล่านี้ เพราะผมเชื่อว่ามันเป็นปัญหาของธุรกิจเวลาทำงานอะไรสอง flow นี่แหละไอ้ที่เรามีปัญหาเยอะก็คือสอง flow นี่แหละนะครับนะในมุมผมนะไม่พูดเรื่องของการตลาดไม่พูดเรื่องการเงินอื่นนะในมุมของการจัดการ supply chain ก็ไอ้สอง flow นี่หลักๆเนาะ เดี๋ยว